เพื่อนมาซื้อเนื้องัวอีกแล้วทีนี้ อ้าว ปาดกันให้ดูเห็นแบบนี้เลย จัดไปเลยทุกอย่าง225 บาทเท่านั้นเอง
225
ทุกอย่าง 225 บาท
ทุกอย่าง 225 บาท
งามๆแบบนี้เลยครับ
เนื้อสวยๆเนี่ยสดๆเลยจ้ะ ใบบัว
ใบบัว
ครับ
ข้างๆก็ใบบัวเหมือนกัน
ใบบัวยาวติดมัน
งามๆแบบนี้เลยครับ225 บาท
หางเข้
หางเข้
225จ้ะแล้วก็
เท่ากัน
ใบไผ่
ก็225เหมือนกัน
225บัว
ใบบัวเท่ากัน
เท่ากันครับ
ใหม่ๆอย่างนี้เลย
อันนี้สับใน
สันใน
สับในก็225
225เท่ากัน
เนื้อเศษก็150
เนื้อเศษก็150เท่านั้นเอง
ครับ
สดๆใหม่ๆแบบนี้ทุกวัน จัดกันไปแบบนี้เลย เดี๋ยวเจอกับพี่เขาที่ตลาดมีนนะ สดๆใหม่ๆแบบนี้เลย